ค่ะ ตอนนี้ก็ไป นี่ไปดูนะคะว่า benefit offer business class 2024 เป็นยังไง ไปค่ะ 2024 นะคะหนึ่งก็คือได้ลดสองจริงๆอะถ้าเราแบบแพ้อาหารเราก็สามารถจองเลือกได้ตั้งแต่ในแอปพลิเคชันของ Emirates ว่า อันเนี้ยแพ้อาหารเลือกเมนูได้วันนี้เราจะไปดูกัน อันนี้นะคะก็แบบถ้าใครซื้อเป็น Tourist Visa นะหรือว่าขอ VAT refund ได้ ทุกคนจะเล่าเรื่องน้ำหนักกระเป๋านะ น้ำหนักกระเป๋ามันขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อน้ำหนักกระเป๋าเท่าไหร่นะคะเขาไม่ได้มี limit ตายตัวนะทุกคนเนี่ยอย่างเช่นวันเนี้ยพี่คิมนะมีเสน็จพี่คิมได้50โล แล้วถ้าพี่คิมเป็นแบบเป็น Skyworth Member นะคะตั้งแต่ Silver ขึ้นไปก็ได้เพิ่มอีก10โลประมาณนั้น เดี๋ยวนึงหยิบพาสปอร์ต <laughs> มาลุ้นเนี่ยเจ๊พาสปอร์ตเลย เฮ้ยเอามา อันเนี้ยไม่รู้ทุกคนเอาอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรียก carry on carry on ก็คือถือขึ้นเครื่อง carry on ห้ามเกิน7โลนะจ๊ะ carry on อะกำหนดว่าต้องขนาดกระเป๋าน้ำหนักเท่าไหร่ห้ามเกิน7โล แล้วก็ไซส์กระเป๋าต้องเป็นแบบ square เท่านั้น
Yeah, it's okay. Thank you.
อันนี้นะทุกคนระบบ declare เป็นแบบนี้นะ ก็คือเขาจะบอกเลยว่ามีแล็ปท็อปไหม iPad ไหมมีแบตเตอรี่ลิเธียมอะไรไหม อันนี้เป็นระบบสแกนแบบ biometric นะจ๊ะ I do not have คนตอนนี้นะคะเอมิเรตจะย้ายสนามบินแล้วค่ะ ไปอยู่ที่อัลมาทู Airport นะคะ ต่อไปนี้นะคะ Airport นี้จะไม่ใช้แล้วค่ะทุกคนก็คือ Airport Terminal 3 จะ move ไปอยู่ที่ตรงเชคอัลมาทู Airport นะคะ ที่เป็น Airport สำหรับจอด private jet แล้วก็ที่ดู Air Show ของทุกปีค่ะเพราะนั้นนะคะ มีขนาดที่ใหญ่กว่าเกาะแมนฮัตตันที่ประเทศ USA อีกค่ะทุกคนไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าอีก 10 ปีข้างหน้า สนามบินดูไบจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ